นะคะแล้วทำด้วยออกแพ็กเกจ
อืม อันนี้คือ
ค่ะ
แฟลชนะ
เอ่อ
ใช้แฟลชค่ะใช้การ
แฟลชใช้แฟลชเป็นหลัก
แฟลชนะ
เขียนขึ้นสคริปต์เขียนเกม
ฮะฮะฮะ
นะคะเพราะว่าข้อดีก็คือพวกโปรแกรมพวกนี้สามารถเอาขึ้นอินเทอร์เน็ตได้
ครับ
แล้วก็สามารถเล่นบนแท็บเล็ตได้
ครับเพราะตอนหลังมันมีวิดีโอแฟลชวิดีโอใช่ไหมอืม
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็ทุกทุกเครื่อง
มันก็เบาอ่ะเบานะ
ใช่
เบาขึ้น
ค่ะ
ครับครับอ่า
แล้วก็เราก็ดูว่าตอนนี้อย่างถ้าเกิดออกเอ่อพวกภายนอกอะค่ะชุมชนภายนอกเขาก็จะมี request มาว่าเขาอยากได้ในหัวข้อไหน
อืม อืม
แล้วเราก็ไปเอาข้อมูลที่เขาแล้วก็มาทำให้
ได้ได้มีส่วนไปช่วยสพท ทำบทเรียน เขาแจกแท็บเล็ตไงอาจารย์ตอนนี้นะ
อย่าง
ใช่ใช่ค่ะก็เวลาไป
อย่าง
อ่า
ตามโรงเรียนเวลาที่ไปที่สุพรรณมาเขาก็ request นะคะไปอบรมพัฒนาสื่อให้กับพวกอาจารย์ที่เขา
อ่า อ่า ครับ บังเอิญบังเอิญไปอาจารย์ไปช่วยทำชุดฝึกอบรมให้เขาอยู่ตอนเนี้ยตอนนี้กำลังทำอยู่ที่
ซึ่งซึ่งซึ่งตัวนี้ผมว่าน่าจะเป็น
ใช่
คอหลักของของเรานะ
ใช่
ครับ
ครุศาสตร์เนี่ย
น่าจะเพราะว่าตอน
เป็นคอหลักเลยครับเพราะว่าน่าจะเป็นศูนย์ใหญ่เลย
ครับเพราะว่าตอนนี้ตอนนี้ปีนี้จะแจกแท็บเล็ต หนึ่งจุดหก ล้านเครื่องมหนึ่งหกมหนึ่งแปดแสนเครื่องแล้วก็ปหนึ่งแปดแสนเครื่องแล้วก็บทเรียนตอนนี้ให้ทางลาดกระบังก็ช่วยทำกับทางเกษตรด้วย
ค่ะ
เราควรจะต้องมีส่วน
จริงๆเป็นรายวิชาของที่นี่เลยอะค่ะเราก็ทำหลายคอนเทนต์มากการบวกลบเลข
อืมใช่ฮะ ครับอ่า
สังคมก็มีนะคะแล้วก็พวกวัฒนธรรมเราก็มีค่ะ
เนี่ยจะเป็นประโยชน์มากเลย หน้าที่อาจารย์มนตรีอาจารย์อาจารย์ปุ้ยอาจารย์
ใช่ ใช่ ค่ะ
เพราะเผอิญถ้าเรามองเห็นจุดนี้เนี่ย
ศศิธร
ใช่
อาจจะเป็นจุดขายของคณะ
ฮะ
ใช่ค่ะ
เลยนะ
อันนี้เป็นเลยล่ะอาจารย์เป็น
เป็นจุดขาย
แล้วก็
เลย
ทั่วประเทศ
งานวิจัยของเราก็จะเป็นด้านพัฒนาสื่อเยอะมากที่ตีพิมพ์แล้ว
ฮะ ใช่ จะดีจะดีมากเลยนะอาจารย์นะโอเคให้กำลังใจแล้วล่ะครับโอเคขอบคุณมากครับ